จบไปแล้วครับสำหรับ World Tour Concert Blackpink Deadline เริ่มต้นที่แรกที่ goyang ในจังหวัดคยองกีประเทศเกาหลีใต้ที่นี่บัตรโซเอาและนี่คือ spoil เล็กๆน้อยๆก่อนที่จะมาบ้านเราในเดือนตุลาคมณราชมังคีฬสถานถึง 3 วัน และคลิปนี้สนับสนุนโดย เบื่อกันไหมครับ เวลาที่นั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือฟังเพลงกำลังเพลินๆอยู่ ก็ด้านมาเจอโฆษณา เข้ามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือน ปกติ 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วย และสามารถใช้เมลของตัวเองก็ได้ ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้ว หรือใช้งานกับที่อื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ และสมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาทไปเลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน QR Code Line ที่อยู่บนหน้าจอนี้ และพิเศษสุดๆสำหรับคนที่มาเจอช่อง Arai Channel ก็ลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือนสำหรับผู้ที่สนใจ ผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้ รับประกันจากช่อง Arai Channel ว่าได้ชัวร์ กราบสวัสดีคุณแสนจริลิทุกคนครับผมนาย Channel และหลายคนนะครับอาจจะดูที่สาวๆนั้นมารวมตัวกันในงาน Blackpink World Tour ในครั้งนี้ และหลายๆคนนั้นก็อยากจะเห็นโมเมนต์กันที่พวกเขานั้นอยู่ด้วยกันรวมกันอยู่ มันจะมีความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราเห็นกันเป็นโมเมนต์เล็ก ๆ แล้วแต่ใครจะมองทันไม่ทัน แต่ก็มีอีกหลายคนนะครับที่เฝ้ารอเพลงใหม่ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าสาวๆนั้นไม่ได้ comeback มาเป็นปีแล้วก็อยากจะรอดูว่าเพลงใหม่มันจะเป็นอย่างไร และแล้วที่นี่ที่แรกที่ goyang เนี่ยนะครับก็สมใจทั้งหมดเลย ถึงแม้ว่าจะมีเพลงใหม่มาแค่หนึ่งเพลงถ้วน แต่ว่าก็เป็นเพลงที่สนุกสนานตามสไตล์แอโรบิกยามเย็น ซึ่งผมก็มองว่าเพลงใหม่อย่างเพลงนี้ที่ใช้ชื่อว่า Jump มันก็มีความสนุกสนานออกมาเป็นโมเมนต์เฉลิมฉลองความสุขปลุกทุกคนนั้นออกมาแดนซ์กันมากกว่า ที่จะเป็นเพลงเดินขบวนดุริยางค์ปลุกใจเหมือนที่ผ่านๆมา และเพลงนี้เองนะครับไม่มีท่อนแรปเลย ไม่ว่าใครนั้นก็จะมาจับผิดท่อนแรปไม่ได้ทั้งสิ้น อารมณ์เหมือนกับว่าแต่งเพลงนี้แบบว่าโมสูคือสิจับผิดกันหลายเทนอท่อนแรปก็นั้นดีกว่าคนนั้นมากกว่า ตัดออกให้หมดให้มันจบอยู่ที่ชั้นนี่แหละ ส่วนเนื้อเพลงเองนะครับก็หลายๆคนก็อาจจะบอกว่ามันมีท่อนเดิมวนๆซ้ำๆนะ แต่ถ้าว่ามันเป็นความเดิมๆซ้ำๆวนลูปเพื่อไปต่อด้วย beat ที่มันหนักกระโดดสูงๆให้หัวโยกไปเลย มันมีความแปลกมากปกตินะครับ beat ของ Blackpink เองจะไม่รัวแล้วก็ไม่เร็วไม่หนักขนาดนี้ ก็เรียกว่าเป็นการเปิดเพลงโปรโมทของ Blackpink ที่ฉีกที่สุดเท่าที่เคยมีมาอีกเพลงหนึ่ง เปิด concert มาด้วย VTR อันนี้นะครับผมมองว่าเป็น concert VTR ที่ลงทุนที่สุด ปกติแล้วเราจะเห็นแต่กราฟิกโง่ๆวนไปวนมาหลอกหลอนกันเท่านั้น แต่รอบนี้แหมลงทุนป๊อดสู่ลงทุนค่ะ เปิดมาก็ป่าตาล feel แคลิฟอร์เนีย พร้อมกับไฟเขียวเปิดตัวได้เลยปัง โลเซ่เลย โลเซ่นะเธอ กินลูกอมตุยตุยตุยอยู่ มากับรถสีชมพูคู่ใจ บิดเงี้ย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 ทะเบียนบริงยืนหนึ่งในใจเรา คุณคือลูกค้าระดับ diamond ของพวกเรา ขอบคุณซุมเจ้าที่ไว้ใจควักเงินซื้อตั๋วกันที่ยังไม่รู้ว่าจะมีเพลงใหม่หรือเปล่าเลย ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> โรเซ่ขับรถผ่านตึกผ่านป่าตาลป๊าดสูป่าตาลนี่ airtime เยอะมาก เยอะกว่าซีนของลิซ่าอีกโรเซ่ขับรถไปนะครับโอ้ไปถึงเจนนี่ก่อนเลยเจนนี่กำลังเดินออกมา feel แบบลูกคุณหนูเดินเล่นโทรศัพท์ลงมากลางถนนป๊าดแนบไปแนบมาป๊าดสุดเธอกระดอกกระเดียเนาะกางเกงสั้นมากเหมือนจะเป็น bodysuit ทับสเตย์อีกชั้นหนึ่งเดินออกมาด้วยสีหน้างุนงงปนความสุขไม่รู้ว่าคุยกับใครอยู่เธอหันไปฟุบอารมณ์แบบว่ามิวสิกวิดีโอเลยเห็นโรเซ่ทันทีวิ่งไปขึ้นรถทันทีจองที่นั่งก่อนเลยทั้งคู่นั้นบึ่งรถขับไปวนไปวนมาก็ผ่านรถลิมูซีนคันหนึ่งเอ๊ะคันนี้คุ้นๆนะสีขาวๆในลิมูซีนคันนี้ <laughs> แล้วก็ว่าเป็นคันเดียวกับที่อย่างเอาไประเบิดเล่นใน MV On The Ground ของโรเซ่เลยแต่แม่เจ้าจ้าคิดว่าจะขับผ่านเฉยๆเปล่าจ้าลิซ่าเอาไปซ่อมแล้วเอามาขี่จ้า ลิซ่าไปซ่อมแล้วเอามาขี่ลิซ่าเดินลงมาจากรถแล้วก็ขึ้นไปนั่งพร้อมกับความงงตอนนั้นนะคือผมงงมากนะผมเข้าใจแล้วว่าทำไม VTR เนี่ยมันถึงดราม่ากันเยอะมากเพราะว่า2คนก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโรเซ่หรือว่าเจนนี่เนี่ยก็มาแบบว่า feel แบบเต็มตัว close up แบบสวยฉ่ำมากแต่ของลิซ่าเนี่ยมาแค่ครึ่งตัวเองแต่ก็เอาเถอะก็ยังดีที่ยังให้ซีน <laughs> อุตส่าห์เขียนชื่อถูกแล้วก็ให้เขาไปเถอะลิซ่านะครับเธอยิ้มดีใจมากที่ได้เจอแบบพี่สาวเพื่อนสาวอารมณ์แบบว่า เจอกันสักทีนะคะว่ายิ้มแบบกว้างมากเลยแต่ถ้าคิดอย่างอีกมุมหนึ่งนะเฮานางหลังอีละติสูนางหลังอีละบอกเทื่อที่แล้วเฮากับนางหลังเด้แล้วรอบนี้เฮากับนางหลังอีละบอก อันนี้ก็คิดกันขำๆนะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะนั่งตรงไหนนะครับซีนเธอมันก็เด่นอยู่ตลอดแหละทุกคนก็มีเด่น airtime เหมือนกันหมดแล้วแต่ว่าเราจะโฟกัสใครและสุดท้ายนะครับทั้ง3คนก็ขับรถไปต่อไปรับคนสุดท้ายนั่นก็คือพี่ใหญ่ของวงอย่างพี่จีซูนั่นเองฉากเปิดเนี่ยนะครับเธอเปิดอย่างสวยงามป๊าดสูงามค่ะเป็นสาวสวยราวกับหนึ่งในซีรีส์มาเบิร์ดสู close up เต็มตัวครึ่งตัว3จอ4จอแม้กระทั่งตอนขึ้นรถก็ยังมี ตัดไปที่ลิซ่าเห็นแต่เกิบนะสูปาติโทเห็ดขักอินอพิบอยแม่เอ้ยแต่ก็นั่นแหละฮะมาด้วยกันก็ถือว่าดีแล้วนะครับ VTR สั้นๆตรงนี้นะครับเหมือนกับว่าทุกคนนั้นนะคือเซเลบระดับโลกแล้วมีความเป็นแบบว่าอินฟูอินใจคือแบบว่าโนหนึ่งแหละแต่ละคนเนี่ยกว่าจะหาเวลารวมกันได้ก็ยากมากเลยเพราะต่างคนก็ต่างมีงานอย่างของจีซูเองก็เพิ่งจบงานลิซ่าก็เพิ่งจบงานทุกคนเพิ่งจบงานมาเลยเหมือนกับว่าได้เวลาละ on time แล้วก็ไปรับกันรวมกันมารวมแก๊งกันได้ก็เดินสายเลยจ้าเดินสายทำอะไรจ้าเดินสายหาเงินต่อจ้า สนุกสนานพร้อมเดินทางแล้วนะครับสำหรับ World Tour ของ Blackpink ในตอนนี้หลังจากนั้นจอก็ดับลงเสียงกิ๊ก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 ก็ดังขึ้นเต็ม stadium ครับเปิดเพลงนี้ด้วย Kill This Love ครับระเบิดพุกันแบบว่าเต็มอัตราเลยควันขโมงสงเสียงฝุ่นไงกูป๊าดสูลงทุนคักโดนก็พอโดนนะครับก่อนเริ่ม concert เนี่ยมีการบินแปรเป็นมงกุฎป๊าดสวยสมมงมากสมกับเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์หนึ่งผมคิดว่าน่าจะเอาพวกงบโดรนพลุลิขสิทธิ์เพลงของสาวๆแต่ละคนเนี่ยเอางบตัวนี้ไปจ่ายหมดแล้วก็เลยไม่เหลือพ็อปสำหรับเวทีเลยดูโล้นโล้นพอเดินออกมานะครับทุกคนก็ร้องไปลิซ่าก็ตะโกนถามว่าเป็นไงบ้าง goyang งแฟนๆก็กรี๊ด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 ถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงแบบกุแตกกลุเก็บเก่าเก็บแต่ดนตรีเนี่ยนะครับก็มีการเปลี่ยนในหลาย ๆ ช่วงเหมือนกัน ก็เป็นการลดคำครหากันไปได้ว่า เออ มีคอนเสิร์ตทั้งที มีแต่เพลงเก่าๆเหรอพอจบเพลงนะครับทุกคนก็แนะนำตัวเองว่าเออฉันชื่อโรเซ่นะคะลิซ่านะคะจีซูนะคะเจนนี่นะคะ เพื่อเรียกเสียงกรี๊ดแหละเพราะทุกคนจริงๆก็จำได้หมดแหละพวกเธอนั่นคือใครแหมดังระดับนี้ แต่ก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นการแบบว่าพาทุกคนนั้นย้อนกลับไปรำลึกความหลังแล้วก็เข้าสู่ช่วงเวลาที่สนุกสนานไปพร้อมๆกันเป็นการสร้างเสียงกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเพื่อไม่ให้เกิด dead air นั่นเองนะครับ
Hi everyone, Lisa
จบเพลงแรกผ่านไป Talk ผ่านไปนะครับ ตามด้วย Pink Venom แล้วก็ How You Like That ผสานกับเพลงเก่าอย่าง Playing with Fire และก็ตบด้วย Shut Down ก่อนที่จะเข้า solo stage ของจีซูทั้งแผ่นดินไหวรักเธอ แล้วก็ตามมาด้วย solo stage ของลิซ่าอีก 2 เพลง อย่างผู้หญิงคนใหม่และก็หินแห่งดาวคั่นด้วยเพลงวงอีก 4 เพลง ก่อนจะมา solo stage ของเจนนี่ อย่าง Mantra Way Up แล้วก็ปิดท้ายด้วย Like Jennie ตามมาด้วยโซโล่ของโรเซ่นะครับอีก 3 เพลง อย่างเพลงตี3 Toxic to the End แล้วก็เพลง mega hit อย่างอัพถึกนั่นเอง solo stage ของทุกคนนั้นจบไปนะครับก็เปิดเพลงใหม่อย่างเป็นทางการอย่างเพลงจัมป์แล้วก็ไหลยาวไปอีก 5 เพลงจนจบ concert นะครับตรงนี้เพลงใหม่นะครับอย่างเพลงจัมป์ผมว่ามันว้าวอยู่นะ หลายๆคนนั้นอาจจะไม่ชอบ เป็นเพลงเหมือนกับว่าเป็นเทศกาลแอโรบิกระดับโลกที่จะต้องถูกเปิดในผับหรือว่างานเทศกาลต่างๆ มันเป็นเพลงสำหรับ cheer up ในหลาย ๆ โอกาสอย่างแน่นอน ด้วย beat ของเพลงเองที่มันไหลแบบหนักๆ แล้วก็ไม่มี dead air เลยท่อนแรปเองก็ไม่ถูกใส่เข้ามา ถึงแม้ว่าเพลงนั้นจะมีท่อนซ้ำเยอะก็ตาม และก็มันเป็นการซ้ำเพื่อไปต่อแบบวน loop non-stop hit เปิดด้วยดนตรีปลุกใจเก้งสาวกันเลยบางก่อนที่จะปล่อยท่อนแบบแรกออกมา เป็นท่อนให้โรเซ่ร้อง ผมมองว่ามันเป็นการเปิดต้นที่ดีมาก แล้วก็ตามด้วยจีซูเจนนี่และปิดด้วยลิซ่าคือมันเป็นเพลงจัมเพลงหนึ่งแต่ว่าเอาสไตล์ของแต่ละคนนะใส่ลงไป ถ้าฟังดีๆนะครับเราจะเห็นว่าสไตล์แต่ละคนนะใส่อยู่ในเพลงนี้ทั้งหมด ไม่ได้โดนบังคับร้องเหมือนกับเพลงอื่นๆที่ผ่านๆมา ไม่ต้องหาสไตล์ไม่ต้องหา reference ใดๆเลย แต่ว่าเป็นการเอาสไตล์ของแต่ละคนนั้นมาใส่ในเพลงนี้เพลงเดียว ผมมองว่าโปรดิวเซอร์นั้นเก่งมากๆ และระบบเวทีเองนะครับเหมือนจะพยายามลดปัญหาแฟนคลับทะเลาะกันเรื่องไทม์ไลน์มีการแบ่งจอแยกไป 4 จอ จอข้างสนามอีก 2 จอ รวมเป็น 6 จอ อยู่ที่ว่าแต่ละคนนั้นจะมองจอไหน แต่ถ้าว่ากราฟิกนะครับบางทีมันก็มีความมันเป็นจอแบ่งไง บางช่วงบางตอนมันก็แปลกๆอยู่ ผมเห็นอันนี้แล้วผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ มันใช่เหรอ <laughs> อันนี้นะครับหลายคนอาจจะเห็นเป็นเราอะ <laughs> แต่ผมเห็นมาเป็นปากมดลูก <laughs> คือผมไม่ได้คิดเป็นคนเดียวใช่ไหม หรือว่าทีมงานอยากใส่ใจว่าวัยเราเนี่ยควรจะไปตรวจมะเร็งได้แล้ว <laughs> เจ้าว่ามันคือบ่ล่ะ มันคือปากมดลูกบ่ล่ะสู ข้างหน้าเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ข้างหลังเนี่ยคือชัดเลยเห็นสาวๆตัวนิดตัวน้อยปานว่าเฮาโดดดึงๆอยู่ปากป่อง <laughs> โอ้ยสัวปาดติโตคือหานเหตุซูมกันนะครับมือถือนะครับด้วยความที่เวทีมันไม่ได้ยาวมากเนาะผมมองว่ามันเป็นปัญหามาตลอดแหละเพราะว่าเวทีนะมันไม่ได้ยาวออกมาเหมือนกับวงบอยแบนด์หรือว่าวงอื่นๆที่เขาใช้ space ค่อนข้างเยอะแต่ว่าของแบล็คพิงค์เนี่ยจะเน้นที่นั่งให้เยอะๆไม่ได้เน้น stage ให้มันยาวๆตัดมาที่ part solo กันนิดหนึ่งครับผมคนแรกที่ออกมาเลยก็คือเป็นพี่จีซูคือธีมขาวแบบว่าเป็นเกล็ดหิมะเลยบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นยองใหญ่คนอะไรสวยแวนสวยคืนโชว์ดีมากเพ้อเพลินเพลินให้อารมณ์แบบว่าผู้ดีในดงออเคสตราเลย feel แบบว่าฟินดีมากตัดมาที่โซโล่นะครับ VTR นะครับของลิซ่าเองเปิดมาปุ๊บคือรู้เลยว่าแบบว่าต่างมาก VCR ของลิซ่านี่คือต่างสุดๆเน้นค้นหาไม่เน้นค้นเจอ คอนเซปต์เหมือนยกมาจาก New Woman นะครับฉากในกระจก 6 ด้านเนี่ยมีความร้ายความ fierce แสดงตัวตนออกมามีความ queen ความไม่ยอมปากเธอเนี่ยกระแดงจึ้งคืงอยู่สูคัดใจแต่กระเล็บเจียวจะเป็นหัวเพชรนี่ล่ะ <laughs> ผมว่าดูทีแรกก็มันเป็นประหลัดขิกบนเล็บเจลผมมันไม่ได้มองว่า มันเป็นเพชรเป็นพลอยบนเล็บเจลหรอก <laughs> ผมก็มองว่าผมก็หัวเราะอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะอ๋อมันเป็นเล็บเจลนี่เองมันเป็น diamond on nail นะมันเป็นประหลัดขิก <laughs> โอ้ยสัวจะเมียนเนาะพอวิดีโอ VTR จบปุ๊บนะครับแฟนๆก็ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกันเลยดีใจที่เธอนั้นจะออกมาแล้วแน่นอนครับว่าเวทีเนี้ยไม่มีพ็อปใดๆฉันมาขายผลงานนะจ๊ะฉันมีเพลงฉันมีผลงานฉันไม่ได้มาขายพ็อปสันดอกว้าแล้วเธอใส่มาในชุดแรกนะครับวันแรกก็คือตรีมนางฟ้ามีความแบบเงินเงินวับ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 สวยงามแบบแหมวันแรกดีมากเลยวันที่2ก็มาในชุดตรีมดำขึงขังทะมึงถึงถือเดินออกมาก็จ้องแบบฉันนี่แหละตัวแม่ฉันเนี่ยมันร้ายนะฉันมันร้ายนะเดินออกมาจากข้างหลังจอนะครับที่มีแดนเซอร์น่ะใส่ชุดสีขาวตัดกันอยู่บนเวทีอยู่ด้านหน้าเดินออกมาปุ๊บก็กวาดสายตาป๊อดปานว่าเฮ็ดมิวสิกวิดีโอปฏิทูเป็นตะยานค่ะเธอมันร้ายจริงๆ ทีมเสื้อผ้าเธอมาแบบว่าอุญุอัญญา costume style สีกพาเงียบส่งจะสวยงามป๊าดตามภาษา1ใน 33 คนมีสไตล์ที่สุดแห่งปี 2025 จาก New York Times ลิซ่านะครับเธอก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเลย mix ดนตรีใหม่หมดตามคอนเซปต์ Celebrate Aerobic Deadline Tour เธอมีเพลงมากมายในอัลบั้มนะครับแต่ว่ามา stage วงนั้นเธอใช้ 2 เพลงโชว์ประมาณ 6 นาทีกว่าๆกับ 7 นาทีเป็นเพลงผู้หญิงคนใหม่แล้วก็หินแห่งดาวซึ่งผมดีใจมากที่ไม่เป็นเพลงลลิสาแล้วก็เป็นเพลงมันนี่ เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ YG นั้นเปิดบัมให้ไง ส่วน 2 เพลงที่เธอนั้นเอามานั้นมันมาจากอัลบั้มของตัวเธอเอง จึงถือว่าดีไม่ขัดตาและก็ไม่ขัดใจ เช่นเดียวกับจีซูโรเซ่รวมไปถึงเจนนี่ด้วยนะครับที่ยกเพลงของตัวเองมาใน concert วงด้วยเช่นกัน ผมถือว่านี่จึงเป็นการทำงานที่ตกลงกันมาเป็นอย่างดี ว่าทุกคนนั้นจะใช้เพลงในอัลบั้มที่ตนนั้นเข้ามาใช้แทนเพลงที่ค่ายทำให้ ส่วนทางค่ายเองนะครับก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไร เพราะว่าเวทีนี้มันมีความโลนมาก และเพลงใหม่ของ Blackpink เองก็มีแค่เพลงเดียว การได้เพลงของสาวๆทุกคนในอัลบั้มเนี่ยมาใช้ใน concert รวม มันจึงถือว่า win-win ทั้งคู่ เพราะแฟนๆของแต่ละคนเอง บางคนก็อยากจะดูผลงานเดี่ยวในงานวงกันอยู่แล้ว และแฟนๆของลิซ่าก็เช่นกัน ในเพลง New Woman นะครับลิซ่าดัดแปลงโชว์ในงาน MTV มาใช้ที่นี่ด้วย ฉากที่ยืนบนสายพานซูชิเนี่ยเธอก็ดัดแปลงมาเดินบนโต๊ะยาวๆ ก่อนที่จะจบ part ด้วยท่อนลงอย่างหง สร้างเสียงกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดด้วยเบรกแดนที่ดูแล้วแบบ คิดถึงลุงข้างบ้านเลย ที่บอกว่าเออเราไม่ควรสนับสนุนท่าเต้นมาร่วมรักกับลิซ่านะเราควรแบนเธอนะบ้านบหูปานีลุงก็เป็นยังไงบางสู รอบนี้เธอทำใส่แบบว่า don't care เลย แถมว่าดึงท่ามาจาก Victoria's Secret มาใช้ในตอนท้ายด้วย คือเธอใช้เวทีคุ้มมากท่าเดินสับของเธอนะครับ คือเดินสับตั้งแต่อยุธยาถึงเชียงใหม่สับปั๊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 บโอ้ยสูมาป่าประกาศให้ลูกรู้ว่าฉันก็มีเพลงใหม่เพลง Rockstar เห็นแห่งดาวนะ มีสีแข้งสีขาปฏิโทยินดับติกลีลาก็ไม่ปานแฟนๆนะครับชอบกันมากกิกกกิกกกันสุดๆไม่ว่าจะเป็นชุดเอ่ยหรือว่าโชว์เอ่ยก็เนาะเป็นสาวแล้วอะฆ่าได้ฆ่าใครตายช่างมัน มัวแต่ยอมกันเมื่อไหรจะได้แก้แค้นโตแล้วก็สวยแล้วก็อย่าไปยอมกันเลยทุกคนนะสี่คนเนี่ยโอ้มาเต็มหมด เป็นงานรวมดาวที่ไม่ใช่งานบุญเดือน10เด้อสัวมุดได้มุดใครไม่ชอบก็ตุยไปเลย <laughs> เฮ้ามากกว่า และนะครับก็มีแฟนๆบางส่วนนะครับเข้าไปใน concert นะครับโซนหน้าเนาะก็มีการขว้างลาบูบูขึ้นไป ตอนนั้นแบ็คพิกก็กำลังพูดคุยกันอยู่นะครับแบ็คลิซ่าก็เห็นก็เลยเดินไปเก็บลาบูบูที่อยู่บนเวที แล้วก็ประกาศออกมาเลยว่าอย่าขว้างขึ้นมานะครับเพราะว่ามันอันตรายค่ะ ก่อนที่เธอนั้นจะหยิบลาบูบูนั้นตอนนั้นนะโยนลงไปด้านล่าง สีหน้าแบบว่าไม่โอเค ถึงแม้ว่าฉันจะชอบลาบูบูนะ แต่การทำแบบนี้ฉันก็ไม่โอเค ปกตินะครับใน concert วงจะอนุญาตให้นำของเข้าไปได้บางส่วนเท่านั้น ของบางส่วนที่สามารถเป็นอาวุธได้จะไม่อนุญาตให้นำเข้าไป รวมไปถึงน้ำดื่มนะครับจะเป็นน้ำดื่มจากในงานเท่านั้นนะครับและน้ำทุกขวดจะต้องถูกเปิดฝาออก เพื่อป้องกันการขว้างขึ้นไป ซึ่งมันอาจจะอันตรายมากกว่าเป็นการแสดงความรักต่อศิลปิน และลิซ่าเองก็คือแสดงอาการไม่พอใจเหมือนกัน ที่เธอนั้นถูกขว้างตุ๊กตาใส่ต่อหน้ามาแล้ว มันคือความหวังดีของแฟนๆละมั้งแต่ว่าบางทีก็มันก็ต้องมีขอบเขตไง บางครั้งหลาย ๆ เหตุการณ์เองมันเคยเป็นอันตรายกับศิลปินมาแล้ว รอบนี้มันอาจจะเป็นตุ๊กตา แต่รอบหน้ามันอาจจะไม่ใช่ตุ๊กตาก็เป็นได้ถ้าไม่ตบไม่ตีไม่กล่าวไม่พูดก็ไม่ดีขึ้นเลย เพราะเธอก็บอกว่ามันอันตรายหากสิ่งนั้นนะมันมีน้ำหนัก อย่างเช่นนะครับที่ผ่านมานะครับไอยูเองก็เคยโดนขวดน้ำปาใส่จนเจ็บมาแล้ว อันนี้ก็ฝากกันไว้เนาะสำหรับ concert ในบ้านเรานะครับและในบางช่วงนะครับลิซ่าเองก็ขี้แกล้งเนาะเธอกอดกลมๆเลยในช่วงใดช่วงหนึ่งที่ช่วง talk นะครับลังๆฟินๆกันอยู่กอดกันกลมเลยลิซ่าก็มองไปที่โรเซ่ไกลๆด้วยมุมกล้องเอ่ยอะไรเอ่ยแฟนๆเห็น แล้วก็แฟนๆสาย ship นะครับเห็น moment นี้ก็คิดว่าทั้งคู่นั้นจูบกันบาซาสูป้าสูมาสิพิษผีบลาปานนี่ มุสูกระไดภาคคืนต่อแฟนๆก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกันใหญ่เลยตรงนี้นะครับและ concert นี้เองนะครับของสาวๆนะครับคนดังไปเพียบเลย รวมถึงอย่างฮยอนซอกผู้ก่อตั้ง YG ด้วย และก็ครอบครัวของสาวๆก็ไปให้กำลังใจกันด้วยเช่นกัน ส่วนกระแสต่างๆนะครับผมจะทำแยกให้ฟังอีกคลิปหนึ่งนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับและพบเจอกันใหม่คลิปหน้าและสำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันไปขอฝากไว้ด้วยนะครับ NF Theater บริการสตรีมมิ่งทุกระดับประทับใจ สนใจสแกน QR Code ได้เลยครับ